สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Campus Variety นะคะ ถ้าพูดถึงการออกกำลังกายไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ โยคะนั่นเองค่ะ
ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล แอบอุ่นในของกายกัน
คำว่าโยคะเนี่ยนะคะมาจากภาษาสันสกฤตก็คือคำว่าโยคีที่แปลว่าควบคุมค่ะ control โยคะเป็นการควบคุมความคิดนั่นก็คือ mental control แล้วก็ควบคุมร่างกายก็คือการเคลื่อนไหวให้มี balance เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาดูประโยชน์ของโยคะแล้วก็เล่นไปด้วยกันค่ะ
เอ่ยคำรักกัน เมื่อเรานั้นได้อยู่เคียง มีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ
อันดับแรกเนี่ยนะคะต้องมีเสื่อก่อนนะคะ นอนคว่ำค่ะลงกับพื้นแล้วก็ค่อยๆหงายหน้าขึ้นเอาไว้สักครู่นะคะเพื่อเป็นการยืดคลายกล้ามเนื้อเชิดคางขึ้นทำให้สมองแล้วก็ประสาทเนี่ยนะคะเริ่มมีการสั่งการละว่าเราเนี่ยจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวจะเริ่มมีการออกกำลังกาย exercise แล้วค่ะ
ขอจงพูดจา
ท่าต่อไปก็คือมีการนอนหงายค่ะเอื้อมมือค่ะมาจับที่ปลายเท้านะคะแล้วก็ค้างไว้สักครู่นะคะแล้วก็ผ่อนมือปล่อยมือท่านี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบริหารหน้าท้องนะคะอยากมี six pack เนี่ยสามารถทำท่านี้ได้
คำรักเพียงแผ่วๆ ฟังแล้วยอมหมดใจ ลืมฟ้าดินใดๆไปทั้งวัน
จากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะมีการทำท่าที่เรียกว่า downward facing dog นะคะโดยที่มือของเราเนี่ยนะคะก็จะตั้งฉากกับพื้นขึ้นมานะคะเป็นลักษณะของ perpendicular ขึ้นมาเลยนะคะขามีการยกขึ้นนะคะสลับขาข้างขวาขาข้างซ้ายนะคะข้างละหนึ่งนาทีท่านี้ค่ะจะช่วยลดอาการปวดตรึงของบริเวณหน้าขาแล้วก็ช่วยคลายแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อบริเวณสะโพก
ลมหายใจอุ่นๆ ไอละมุนจากเธอ ใจฉันคงละเมอไปแสนไกล
มาถึงท่าสุดท้ายนะคะก็เป็นการนอนหงายค่ะท่านี้นะคะให้นอนหงายแล้วก็ชูแขนขึ้นค่ะแล้วก็ยกขาขึ้นด้วยนะคะขึ้นไปบนอากาศเสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนรักของเราก็คือน้องหมาหมาของเราเนี่ยนะคะทรงตัวอยู่บนฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าของเรานะคะแล้วก็ค่อยๆเหยียดขาออกไปค่ะค้างท่าไว้เนี่ยนะคะประมาณ สองถึงสาม นาทีท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการรักษา balance ของร่างกายถือว่าเป็นการฝึกแบบ soft แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายข้อต่อต่างๆในร่างกายด้วยค่ะ
ช่วยกระเถิบมา เข้ามาฝากใจ ซบลงตรงไหล แอบอุ่ ในของกายกัน
การฝึกโยคะเนี่ยนะคะถือว่ามีประโยชน์มากเลย นอกจากจะสร้างความเพลิดเพลินแล้วนะคะ ยังช่วยเอ่อ reduce tension ก็คือลดความตึงเครียด ความตึงเครียดของจิตใจเนี่ยเราเรียกว่า stress นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการตึงของข้อต่อของเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยเราเรียกว่า stiffness นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะยังช่วย improve concentration ก็คือช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมาธิด้วยนะคะ โยคะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่แฟชั่นนะคะ แต่โยคะเนี่ยแก่นแท้ของมันแล้วเนี่ยนะคะให้ประโยชน์อย่างแท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝังรอยอุ่นไอ ให้เราจดจำ แสนจะชุ่มช่ำเอ่ยแต่คำที่จริงใจ ขอจงพูดจา สัญญาออกไป ซบลงตรงไหล ติดตรึงใจไม่ลืมเลือน